โทษนะครับ ก็ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเยาวชนด้วยและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เยาวชนก็ทุกวัยที่มีโอกาสที่จะได้ประกวดดนตรีนะครับ ส่วนใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหาเวทีประกวดยาก และเป็นเป็นเวทีที่ มีคุณภาพด้วย เป็นเวทีที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับเทียบเท่ากับระดับโลกด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเป็นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับพี่น้องนักดนตรีเหมือนกัน
เออแต่เงินรางวัลมันก็น่าลุ้นเนอะมันต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงบ้างสำหรับวงดนตรีในฐานะรุ่นพี่
ครับ โอ้
น้องๆยังไงบ้าง
เป็นรุ่นพี่รุ่นเพื่อนแล้วกันนะครับ ก็ ผมว่าก็คงต้องกลับไปทบทวนตัวเองจริงๆแล้วแหละว่าเฮ้ยเราเรารักแล้วเราชื่นชอบที่ที่จะเล่นดนตรีในแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เป็นโอกาสหนึ่งที่ ที่ <laughs> ติดใช่ไหม เดี๋ยวนะขอโทษขอโทษ
โอเคโอเคเองนี่เอง
โอเค ก็เป็นโอกาสหนึ่งอะครับที่ ที่ผมคิดว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆนักดนตรีต้องกลับไปฝึกซ้อมแล้ว เพราะว่า โลกเราทุกวันนี้ผมว่า คนเก่งเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยโอกาสมาถึงแล้วก็ รีบๆเร่งๆรีบทำดีกว่าครับ ใครใครมีแรงมีศักยภาพอะไร ให้รีบๆอัดคลิปตัวเองแล้วก็รีบเก็บเอาไว้ เตรียมตัวส่งได้เลยครับ
มันก็เหมือนเป็นการสั่งสมประสบการณ์เนอะเวลาประกวดต่างๆอะไร
ใช่ครับ ประสบการณ์เหรอใช่สำสำคัญนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วทุกๆก้าวหรือก้าวแรกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ามันจะต้องแบบราบรื่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำให้ดีครับ
ในส่วนตัวพี่ปั๊บอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามาร่วมโครงการในการประกวดเนี่ยค่ะเป็นทริคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ทริคเล็กๆของผมคือ ซ้อมจนเบื่อครับ ซ้อมดนตรีด้วยกันจนเบื่อจนรู้สึก เหมือน ไม่ต้องใช้ความคิดในการเล่นแล้วอะครับเวลาเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของสมองเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเสียงด้วย คือซ้อมจนเรารู้สึกว่า เราเราเบื่อแล้วอะอยากหยิบ ดนตรีอยากหยิบเครื่องดนตรีอะไรขึ้นมาเล่นก็มันก็เป็นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราขึ้นไปแสดงหรือขึ้นไปโชว์หรือลงประกวดเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งสามารถใส่ความรู้สึกเข้าไปเพิ่มได้อีกซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญของการเล่นดนตรีเลยครับ
ที่เราขออัปเดตงานชีวิตการแต่งงานนิดนึงเดินสายทำงานต่อเนื่องเลยเนาะมันเป็นยังไงอะคะไม่ได้พักเลยเนาะ เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดเลยครับ ทำงานหนักเลยครับหลังจากหลังจากเอ่อ เสร็จงานแต่งไปก็พักหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นก็เล่นคอนเสิร์ตวันมะรืนก็เล่นคอนเสิร์ตหยุดหนึ่งวันแล้ววันมะรืนก็เล่นคอนเสิร์ตมาเลือกนู้นมาเล่นอะไรนี่ยังไม่ได้หยุดเลยวันนี้ก็ไปเล่นต่อครับ ใช่ครับ
มันเป็นแผนตั้งแต่แรกไหมที่ว่าเรารับงานหลังงานแต่งเลยหรือยังไง
งานจ้างเล่นคอนเสิร์ตมันมีมาสักพักแล้วอะครับแต่ว่า เราไม่อยากขยับอะไรกับงานแต่งแล้วอะครับก็เลยเหมือน หาช่องประมาณนี้แหละครับ ก็มันเป็นเป็นตามปกติเพราะว่า เราก็ พักกันมาห้าเดือนแล้วครับ ใช่เห็นหน้าเห็นตากันมานานมากเลยครับใช่
แล้วมีแผนที่จะมีเวลาพักแบบไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวอะไร
ไม่มีเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีเวลาพักเลยครับ
ยาวไปเมื่อไหร่คะปีหน้าหรือว่ายังไง
ตอนนี้คิวผมถึงประมาณพฤษภาครับ ที่มีคอนเสิร์ตแบบ อาทิตย์ละประมาณสองถึงสามวันอะไรเงี้ยครับใช่
เราก็จะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันยังไงบ้างที่หลังแต่งงานพี่พ่อ
อ๋อ ตอนเนี้ยตื่นขึ้นมาก็เห็นขี้ฟันกันเลยครับเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยก็ได้ใช้เวลาช่วงนี้ให้มันมีคุณค่าที่สุดแหละเพราะว่าตัวเตยเองเขาก็ทำงานเยอะเหมือนกันครับ มีถ่ายละครมีถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยช่วงก่อนหน้านี้แล้วอะครับเยอะยังยังมีอยู่เลยครับ
พอแต่งงานกันไปฝ่ายหญิงดูแลเราดีมากขึ้นไหมคะมีความเป็นแม่ศรีเรือนหรือยังไงบ้างไหม
มีตอนเช้าๆครับ ก็จะเริ่มตื่นมาปิ้งขนมปัง ทอดไข่ ให้ผมกินเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่า มันผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับก็ให้เขาเป็นแบบของเขาวันไหนเหนื่อยก็ไม่ต้องทำ วันไหนนึกอยากทำก็ทำอะไรเงี้ยผมเองก็เหมือนกันครับ ก็สลับกันวันนี้คนนี้ล้างจานวันนี้เราล้างจานอะไรเงี้ยสบายสบายครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงที่บอกว่ามีแฟนคนฟิวสร้างสีสันในงานเราบ้างของใครที่เขาร้องเพลงนี้ในงานเรา
<laughs> ไม่ช็อกเลย happy ครับผมรู้สึกว่า เขาไม่ได้ร้องเพลงสองรักด้วยความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ มันคือการรู้สึกความรู้สึกแบบ เออกูร้องให้พวกมึงฟังก็ได้อะไรเหมือนโดนบิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็เป็นความสนุกแหละเออแล้วก็น่ารักดีเจอกับพี่เป๊กมาตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งเลยครับ ก็ขอบคุณเขาด้วยที่ เหมือนทำให้วันนั้นมันมันมีเรื่องให้เราแบบคิดถึงอยู่ก็เป็นความทรงจำ อ๋อทุกวันนี้เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็มีคนขอเพลงสองรั เหมือนกันครับ ใช่ครับ
เราทำยังไง
ผมก็บอกว่าเอาไว้ให้พี่เป๊กร้องดีกว่า <laughs> ใช่
ตอนแรกตกใจว่ามันจะแบบเป็นไวรัลขนาดเนี้ยว่าคนแบบโอ้โห เกินหน้าแขกคนอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับดีแล้วครับผมว่าน่ารักอ่ะมันมีแต่ความรู้สึกที่ดีครับ ไม่ค่อยได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าชีวิตหลังแต่งงานโอเคเนาะ happy
โอเคครับโอเคมากแล้วก็รู้สึก สงบดีแล้วก็รู้สึกมีสันติภาพ อยู่ในใจ ตัวผมเองรู้สึกอย่างนั้น
คิวงานยาวไปถึงพฤษภาเรื่องลูกมันก็คงต้องเลื่อนไปอีกใจเนาะหรือยังไงบ้าง
ตั้งใจว่าในช่วงปีหน้านะครับ จะ จะพยายามครับ <laughs> ใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ